สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ต่างประเทศและ เอฟ ซี ประเทศไทยมาทานน้ำพริกมะม่วงกับครัวไทยนะคะ อันนี้เป็นอาหารเช้านะคะ แล้วไข่เจียวดอกโสนนะคะ แล้วก็ต้มจืดแฟงนะคะกับไก่ แล้วก็มีผักลวกกะทินะคะ แล้วก็ผักสดนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ต่างประเทศและ เอฟ ซี ประเทศไทยได้ทานนะคะ ขอให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ อันนี้เป็นน้ำพริกมะม่วงนะคะ ครัวไทยใส่เอ่อใส่พริกป่นนะคะ ไม่ได้ใส่พริกสดนะคะ วันนี้ครัวไทย เอ่อพริกสดหมดนะคะ อันนี้น่าทานมากเลยนะคะ อาหารเพื่อสุขภาพนะคะ อันนี้ไข่เจียวดอกโสนนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ แล้วก็ต้มจืด ต้มจืดไก่กับฟักนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ขอให้